แต่เช้า สวัสดีค่ะพ่อ
ครับสวัสดีครับ
เช้าเลยเนาะค่ะมื้อนี้ตรงวันที่สิบหกเช้า
เอ่อ
เช้าเนาะค่ะพ่อเนาะ
ครับ
เลยนะว่าซั่น มื้อนี้ก็พอดีเลยมื้อนี้ พ่อ บอกแต่เช้าเลยเนาะค่ะยายทวดเพิ่นอยากลำแหมค่ะเพิ่นอยากลำเนาะ
เอ่อ เอ่อ อันไหนเพิ่นอยากลำแม่มดบังบด ก็เลยว่า มันบ่มีเงินสิให้ร้องให้ลำบ่มีเงินสิไปเล่นจ้างดนตรีจ้าง หมู่คณะมามันต้องใช้เงินหลาย
เนาะ
แต่ว่ายาย คันยายอยากเล่นอีหลี ก็ให้ย้ำเลขบอกเลขบอกเบอร์เฮ้ยซ้ำนี่ก็พอได้กินละละเพิ่นว่าซี้
ค่ะ
อืม นั่นไปจับเอาปลาในหน้าบักสอนแหน่ไป ในห่มบักสังนั่นเพิ่นว่า ก็เลยย่างไปย่างไปในหน้าตาสอนย่างไปไปหอดห่มบักสังปลาน้ำมันหลายปลาขึ้นเต็ม
อืม
โอ้ยปลาขึ้นมาหลายขากหลายแน่แท้ ก็เลยจับเอาบ่จับเอาหลายจับเอาสองโต ก็เลยว่าบ้าจับอยากจับหลายแต่มันจับบ่ได้มันจับได้สองโต ก็เลยว่ายาย ยายบอกเลขแม่นบ่นี่ แปดสองแม่นบ่นี่ เพิ่นก็บ่ปากเนาะเพิ่นก็ยิ้มยิ้ม เพิ่นก็ยิ้มยิ้มอ้าซ้ำนี่ละเพิ่นว่า
เอา <laughs> โอ้ยเนาะ
ตอนนี้แปดสองเนี่ยมันอายุเพิ่นเพิ่นอายุตายตอนเพิ่นตายอายุแปดสิบสอง
อืม
ตอนยายสิมแล้วตายเนี่ยอายุแปดสิบสองพอดี
ค่ะ ตรงกันเนาะพ่อเนาะ นี่
เออมันตรงกันก็เลย เลขโตเพิ่นให้น่ะก็คิดว่าจังไดก็อยู่คือเก่า แต่ว่าสิปีนทองปีนไข่อันนั้นบ่ฮู้เนาะ
ค่ะ
ก็ระวังปีนทองปีนใส่แน่เพราะว่าเลขบ่เคยมาตรง มันมาเฉียดเฉียด ก็หลายรอบ เฉียดเฉียดพิษกับพิษเฉียดเฉียดถือก็ถือเฉียดเฉียดจังซี่
อืมแต่ก็แต่ว่าตอนนี้เพิ่นเพิ่นอยากลำแรงเด้
เออตอนนี้เพิ่นอยากลำแห้งก็บ่ฮู้เนาะ ก็ถ้าเบิ่งแต่ว่าเพิ่นสิได้ลำหรือเพิ่นบ่ได้ลำ
โอ้ยเนาะ ก็ต้องได้ลำแหล้วเนาะ ยายสิม
แต่เพิ่นแต่เพิ่นก็เว้าย้ำให้อยู่เพิ่นว่าส่ำนี้ก็พอได้กินอยู่ดอก
อืม ส่ำนี้ก็พอได้กินอยู่ดอกเพิ่น
เออเพราะว่าเพิ่นเป็น
โอ้ย ให้อันเป็นรัฐบาลไทยนะพ่อบ่แม่นเป็นเพื่อนบ้านเนาะค่ะเนาะพ่อเนาะ
มันก็เป็นเรื่องที่คนเฒ่าโบราณเพิ่นบ่ได้เว้าเน้นๆปานใดเพิ่นก็สิเว้าว่าพอได้อยู่ได้กินอยู่ดอกจังซี่ก็หมายถึงว่าเพิ่นเพิ่นว่าแล้วล่ะ
แม่นแล้วเนาะแต่จักสิแม่น
เออเออ
สิแม่นอ่าสองตัวหรือสามตัวเนาะค่ะพ่อเนาะ
อ่า
แต่ว่าเพิ่นย้ำว่าจับปลานะ
เออเพิ่นให้จับเอาจังไดเพิ่นก็ให้จับแต่ปลายามใดก็เห็นแต่ปลานั่นน่ะ
เมื่อคืนนี่ก็คือจับปลาอีกแล้วว่าซั่นเนาะ
เออเมื่อคืนนี่ก็เพิ่นว่าให้ไปจับเอาปลา
โอ้ย
จับเอาปลาแน่จับอยู่ในหน้าบักสอนเด้อเพิ่นว่าไต่ห่มบักสังเพิ่นว่าแต่มันก็จะมีแต่เก่ามันมีต้นบักสังอยู่ต้นหนึ่งเนาะก็ไปย่างไปนำกันแท้ต้นบักสังก็ไปไปหอดห่มบักสังแล้วโอ้ยปลามันหนีห่อนบ่ว่ามาอยู่ในห่มหลายแท้
ค่ะ อืม
จับได้สองตัว
จับปลาได้สองตัว
พอไป อืมก็เลยว่าอ้าวยายยายมันยายบอกเลขว่านี่เพิ่นก็ยิ้มเนาะเพิ่นก็ยิ้มอ่าสำเนียก็พอได้อยู่ได้กินแล้วละเพิ่นว่า
พ่อคันว่าจับปลานี่สิเป็นห้าแปดหรือเจ็ดแปดบ่ค่ะพ่อพ่อบ่คิดไปจั่งซั้นแม่นบ่ค่ะ
บ่คิดบ่คิดก็คือสิเอาอายุเพิ่นแปดสอง
อ๋อเอาอายุเพิ่นเนาะคัน
คันแม่นใกล้เคียงนะกับแปดสามหรือแปดหนึ่ง
ใกล้ คันขึ้นคันลงเนาะค่ะพ่อเนาะ
เออคันลงกับแปดหนึ่งคันขึ้นกับแปดสามมันเป็นอายุของเพิ่นแล้วก็ปริศนาที่เพิ่นเว้าสู่ฟังนั่นเพิ่นว่าให้จับเอาหน้าสอนสอนกับสองสอนกับสามบ่สามบ่น่าสิมีนะว่า <laughs> สอน
คือย้ำแล้วก็คือแปดสองสองแปดเนาะพ่อเนาะ
อ่า
แล้วก็แปดสามแปดสามบ่พ่อเอานำบ่
เออตัวนั้นเป็นตัวกันเนาะก็กันไว้แน่ดีคือกันเพื่อมันผิดพลาดขึ้นมาพอได้ทุน
จ้ะ จ้ะ แต่ว่าแปดหนึ่งนี่คือสิบ่แม่น
แต่มันก็มีส่วนเนาะเพิ่นว่าอายุแปดสิบตอนแรกๆนะเพิ่นว่าอายุแปดสิบเก้าสิบนะ
จ้ะ จ้ะอย่าลืมแปดศูนย์เก้าศูนย์นะพ่อเนาะแปดศูนย์เก้าศูนย์เพิ่นมาเว้าไว้แต่แรกๆไหมคะ
เออ อืมแต่แรกๆเนี่ยมันคือสิมันสิบ่หนีตัวนี้ไกลนะเนี่ยเบิ่ง
จ้ะ
เพิ่นก็สิมาย่ำๆย่ำๆย่ำๆ
อย่าจับปลาเนาะค่ะ
เออ อืม
เน้นที่แปดสองแต่ว่าแปดสองตรงกับเลขเลขอ่าอายุในหลวงเนาะค่ะก็สิดังแน่อยู่ แต่ว่าเพิ่นย้ำให้แล้วตัวใดก็บ่รู้ล่ะแต่ว่าเพิ่นมาบอกแล้วเนาะพ่อเนาะสิดัง
อ่าเพิ่นมาบอก
จ้ะสิดังสิอั้นสิจั่งใดบ่รู้เนาะค่ะแต่ว่ารู้แต่ว่าเพิ่นมาย้ำให้แล้วเมื่อคืนนี้
อืม
อันนี้อันนี้ก็คือเป็นแนวทางเนาะค่ะแนวทางไปหยิบไปจับเนาะค่ะสลากกินแบ่งรัฐบาลไทย
เออเออ ก็ความฝันเนาะมันบ่สามารถสิไปฟันธงได้บ่สามารถสิไปคุยได้ว่าถูกแล้วแน่แท้แน่นอนมันบ่มันบ่กล้าว่าปานนั้น
แม่นอยู่ค่ะเนาะพ่อคันเพิ่นมาย้ำชัดเจนว่าตัวนี้ล่ะแน่นอน
เออ
<laughs> ตัวเดียวจั่งซี้เราก็เราก็เว้าตามเพิ่นเนาะค่ะพ่อเนาะ
เอ อ เออเคยเว้าแฮงแล้วแต่มันบ่มีมันบ่เข้า
อืม
เคยเว้าแฮงอยู่ว่าเอารถเด้อเอาลอตเตอรี่ผู้ละพันใบว่าซั่นมันบ่มีก็โต
อืมเว้าแรงบ่ได้ตัวนี้
อ่าเว้าแฮงบ่ได้
แม่นอยู่ ค่ะแต่ว่าคันเก้าศูนย์นี่ก็อย่าลืมกลับหกศูนย์อีกเดะเพราะว่ามันเป็นหกเป็นเก้าเนาะพ่อเนาะ
เพราะว่าความฝันก็คือความฝันนอนหลับหลายกับฝันหลายหลับน้อยก็ฝันบ่หลับฮอดบ่ฝัน
<laughs> โอ้ยเพิ่นมาให้ศูนย์ห้าเก้านี่ไปออกแต่เพื่อนบ้านแหมค่ะพ่อศูนย์ห้าเก้าศูนย์ห้าหกโอ้ยมัน
เออ เป็นจังได๋ล่ะ
แต่ว่าศูนย์ห้าแปดก็มีกันไว้อยู่เดะค่ะนี่นี่ศูนย์ห้าแปดว่าพอได้กินอยู่ว่าซั่นเพิ่นว่าเนาะคำว่าพอได้กินนี่ก็คือ
อ่า เออเพิ่นว่า ก็ก็ได้อยู่ได้กินอยู่ดอกเพิ่นว่า
โอ้ยเว้าถ่อมตัวนี่เนาะคุณยายเนาะ
อ่า
คันอืมสามตัวคันเว้าลักษณะแบบนี้สามตัวนี่ก็อย่าถิ้มไว้เนาะพ่อเนาะก็อย่าถิ้มคือกัน
เออก็บ่ก็บ่คิดมาล่ะแต่ว่าเฮาก็พิจารณาแบ่งสรรปันส่วนเอา
จ้ะก็สิอ่าเป็นที่น่าเสียดายเนาะค่ะเพิ่นไปเพื่อนบ้านแล้วแต่ว่าคันไปเพื่อนบ้านแล้วนี่สิมาบ่นะสิจะมาของรัฐบาลไทยไหมอันนี้ก็
บางเทื่อมันไอ้มันก็เลขบางเทื่อก็ออกออมสินบางเทื่อก็ออกธกสบางเทื่อก็มันไปทุกทีเลย
แม่นแม่นอยู่ค่ะเนาะเป็นที่น่าเสียดายอยู่ค่ะแอดก็ไหวตัวบ่ทันคือกันเนาะค่ะโจก็ไหวตัวบ่ทันกับเลขสามตัวเพิ่นมาอยู่แต่ว่ามันมันอั่นบ่ได้รัฐบาลเราเพิ่นเล็งไว้รัฐบาลไทยเห็นไหมคะเนาะ
เออ เออแบบนี่ล่ะมันก็เลยซุมื้อเลขมันหลายหม้องหลายทาง
แม่นอยู่ค่ะพ่อเพิ่นเลยสิสับสนหรือเปล่าเนาะคุณยายรัฐบาลไทย <laughs> ไปรัฐบาลไทยนะคะบัดนี้งวดหน้าคันแม่นเลขเพิ่นให้มาจั่งซี้ต้องเอาไปเพื่อนบ้านก่อนเนาะพ่อเนาะ
เออ
ไปรัฐบาลไทยเอ้ยไปอ่าข้ามโขงเนาะค่ะอันนี้ออกทั้งศูนย์ห้าเก้า ศูนย์ห้าหกแหมแล้วก็เก้าศูนย์นี่อู้ยออกอยู่ตลอดเลยเลขเก้าศูนย์สองงวดติดลาวพัฒนา นี่แหละค่ะ ดีใจค่ะพ่อกราบขอบคุณพ่อหลายๆเด้อที่อ่ารีบบอกแต่เช้าเนาะค่ะ เอฟ ซี เพิ่นจะได้หยิบจับทันเนาะค่ะพ่อเนาะ
เออแม่น
ก็สิเท่านั้นตัวเนาะพ่อแนวอื่นก็สิบ่มีแล้วแม่นบ่ค่ะ
เออทำนี่ล่ะ
อืมอวยพรให้ เอฟ ซี หน่อยค่ะพ่อมื้อนี้
อ่ามื้อนี้เป็นมื้อร่ำมื้อรวยมื้อนี้เป็นมื้อได้เงินได้คำก็ขอให้สุผู้สุคนได้เงินได้คำอันได้สิ่งได้ของถือเลขถือเบอร์ให้ร่ำให้รวย ให้อยู่ดีมีสุข สุผู้สุคนทุกเมื่อทุกประการเด้อ
สาธุค่ะพ่อสาธุค่ะ
ครับ
ขอบพระคุณค่ะพ่อค่ะสวัสดีค่ะพ่อ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ ก็แต่เช้าเลยเนาะค่ะอัปเดตให้เนาะคุณยายสิมเพิ่นอยากลำแฮงเนาะค่ะเพิ่นมาอัปเดต ปู่พ่อก็มาอัปเดตให้แต่เช้าเนาะค่ะ ว่ายายสิมเพิ่นก็มาย้ำแต่ปลาเนาะค่ะ ย้ำแต่ให้ไปจับปลานาบักสอนเนาะคือเก่าเนาะเพิ่นย้ำอยู่ตัวเดียวนี่เนาะพอได้กินว่าซั่น เพิ่นว่าพอได้กินอยู่เพิ่นว่าจั่งซี้ เพิ่นว่าพอได้กินอยู่ ก็ฟังเอาเนาะค่ะ เอฟ ซี คำว่าพอได้กินเป็นจั่งใดนะคะ เนาะ จับปลานาบักสอนว่าซั่น ปลาหลายหลายอยู่ใต้ฮ่มต้นบักสังว่าซั่น ต้นบักสังบักสังก็สิเป็นลูกกลมๆไหมคะเปรี้ยวๆคือบักนาวนี่ล่ะ ผู้ก็เลยว่า สังสอนสอนสองบ่ว่านะ ก็สิแปดสองนั่นตัว ปู่ว่าจั่งซี้นะพ่อว่า คุณยายก็เลยว่าเออว่าซั่น คันแปดสองดังแปดสองดังกับแปดสามเนาะค่ะ แล้วแต่ว่าแปดศูนย์นี่คุณยายมาให้ไว้แต่แรกน่ะอย่าลืมเด้อแปดศูนย์นี่ แต่ว่าเลขเก้าศูนย์เนาะค่ะเก้าศูนย์นี่ก็ไปเล่าสองรอบติดเลย ศูนย์ห้าเก้าศูนย์ห้าหกไปแล้วเนาะค่ะมานี่ แต่ว่าตกกันศูนย์ห้าแปดนี่ก็เอาไว้เด้อค่ะ เพิ่นว่าพอได้อยู่ดอกแต่ว่าเอาให้เป็นเพิ่นว่าจั่งซี้เนาะ เพราะว่ายายสิมเพิ่นอยากลำอยากลำแฮงอีหลีเนาะค่ะ คันบ่ซั้น อ่าแฟนปู่ยอดเพิ่นก็ อ่าป่วยเนาะค่ะป่วยผอม เพราะว่าเพิ่นอยากให้ จัดงานลำให้เพิ่นแหมค่ะลำแม่มดบางบทนะ เอา แต่แต่มันเป็นความเชื่อเนาะค่ะความเชื่อ ของ ทางอีสานใต้เนาะค่ะ ก็ขอให้ เอฟ ซี แฟนช่องคุณพ่อคุณแม่มีโชคมีลาภมีหมานสุผู้สุคนเด้อมื้อแลงนี่เด้อช่วงบ่ายสามโมงครึ่งค่ะถึงสี่โมงแลงนี่ค่ะ ก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะคะเป็นกำลังใจทางช่องโจพารวยแม่เด้อค่ะ สำหรับคนที่เข้ามาใหม่ฝากกดติดตามไว้ด้วยเด้อค่ะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆเด็ดๆจากทางช่องทางรายการเนาะค่ะ ขอกราบขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่พี่น้องสุผู้สุคนที่กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้เนาะค่ะ ให้มีโชคมีลาภมีหมานหยิบจับลอตเตอรี่ใบไหนก็ขอเป็นโชคเป็นลาภเป็นหมานถึงรางวัลที่หนึ่งเนาะค่ะ เฮงเฮงรวยรวยๆค่ะมื้อแลง สำหรับคลิปนี้แอดขอตัวก่อนเนาะค่ะคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ